สวัสดีครับผม
เอาน้องสิครับ
<laughs> วันนี้ก็คือเราจะมาตะไบเล็บน้องโลแกนนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือเล็บของเขายาวแล้วก็คมมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันชัดๆ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตะไบเล็บไฟฟ้านะ
<laughs> ยังไม่ชินยังไม่ชินมองมีมองมีมองกล้องด้วย
คือเราจะทำให้มันทู่ลงมานิดหนึ่ง
ใช่ใช่จะได้ไม่คม
แค่แค่ไม่ให้มันแหลมเฉยๆ
ใช่
ทุกอาทิตย์ก็จะมันก็จะแหลมครั้งหนึ่ง
เราก็ต้องมาทำอย่างนี้นะ
คือเอาทำอะไรเนี่ย ไอ้มนุษย์ทำอะไร อ่าอ่าอ่าโอ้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 
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ตะกร้าครอบปากนกบนน้าทำอะไรมนุษย์ มนุษย์ทำอะไร โอ้โอ้เป็นรูแม่ใบเล็บเฉยๆไอ้หนู
ใจเย็นใจเย็น
แต่นิ้วเขาแปลกๆเนาะ
ตัว
นิ้วเขายาวๆ
ใช่ใช่เขาจะเบี้ยวหน่อย
นั่นน่าจะเป็นที่ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่
แต่ก็เขาเรียกว่าจุดสังเกต อ่า เรียบร้อยครับ โอ้โห ยืนหล่อเลย ยืนงง <laughs> อันนี้คือสเปรย์อะไรครับ โชว์ก่อน
อันนี้สเปรย์ฆ่าเชื้อครับ
อ๋อ ฆ่าเชื้อ
ทีสเปรย์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอาบน้ำนกได้
อ๋อ
โดยไม่ต้องแบบว่าอาบแบบเปียกอย่างอันนี้
โดยไม่ต้องแบบพาเขาไปจุ่มน้ำไม่เอา
ไม่ต้องไม่ต้องอ่าอันนี้ทำความสะอาด
<laughs> ก็คือล้างปากด้วย
ใช่อาบแล้วล้างได้เนี่ยเวลาเราต้องเช็ดนะมันจะมีแป้งเห็นไหม
อ๋อ อ่า
ปากเขาจะเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาผลิตแป้งมันจะมีแป้งอยู่เนี่ยเวลาเราทำความ
แล้วก็มีระบบแป้งของเขาตัวเองด้วย
ใช่มันจะผลิตแป้งออกมา
เพื่อ
ขนเขาถึงนิ่มไง
อืม
เข้าปากได้เข้าตาได้ไม่เป็นไร
ก็คือไม่ต้องตกใจว่า เอ้ย เขาจะแบบ
อันตรายไปใช่ใช่
สะดิดสะดิ้ง ถ้าถ้าถ้าเป็นคนเราแบบไม่ต้องไม่ชอบให้มาฉี่ใส่หน้าอย่างนี้ไง
เรียบร้อย
นี่หันข้างให้ดูซะด้วย จามนิดหน่อย เรียบร้อย มีโปรโมชั่นไหมครับตอนนี้
ตอนนี้มีมีมีอยู่นะติดตามไอ้นี่ Facebook ไม่แพทเลย
<laughs>
ตอนนี้ซื้อซื้อแพ็กเกจแถมบัตรสมาชิกฟรีเอาไปส่วนลดไอ้นี่ได้โรงพยาบาลโรงพยาบาล
อ๋อ ส่วนลดในการรักษาดูแลนี่นู่นนั่น
ใช่ถูกต้อง ต้องสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นขวดละ ซื้อหกขวด ฟรีบัตรสมาชิก
ใช่
ใจเย็นๆครับ
ใจเย็นเราอะใจเย็นไม่ต้องอันนี้เรา
ใจเย็นๆ
เราทำเรียบร้อยแล้ว
คือยังไงคือเราอยากจะล้างปากกับเขาใช่ไหม อันนี้อันนี้คือเล็บที่ทู่แล้ว อ่า
นั่นแหละ
แต่พอถึงเวลาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็ต้องตะไบ
ก็ได้ได้ทำกันอีก ขอบคุณครับ